สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมขุนเพชรแก้วมุ้ยทีมงานรักบ้านเกิด .com วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หมู่ที่ 4 ตำบลหนองเป็ด อำเภอศรีสวัสดิ์นะครับ จังหวัดกาญจนบุรี มาพบกับเกษตรกรคนเก่งนะครับ เป็นเกษตรกรดีเด่นประจำปีนี้นะฮะ 2557 นั่นคือคุณพัฒพงศ์นะครับ มงคลกาญจนกุลนะครับ วันนี้คุณพัฒพงศ์จะเผยแพร่ความรู้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับการทำนาโดยใช้สปริงเกอร์นะครับ แล้วคุณพัฒพงศ์นะฮะยินดีที่จะเผยแพร่ความรู้นะฮะผ่านทางเว็บไซต์รักบ้านเกิด .com เดี๋ยวเราไปพบกับ คุณพัฒพงศ์กันครับ คุณผู้ชมผมก็อยู่กับคุณพัฒพงศ์สวัสดีครับคุณพัฒพงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณพัฒพงศ์ครับ เห็นว่ามีการทำนาโดยใช้สปริงเกอร์ หลักการคิดค้นขึ้นมาเองหรือไปดูตัวอย่างยังไงมาครับ
อ๋อหลักการเราคิดขึ้นมาเองครับ
ครับ
คิดขึ้นมาเองคือเกิดการจินตนาการของเรา
ครับ
เนื่องจากแรงบันดาลใจที่เราคิดอยากจะปลูกข้าวกินเอง
ครับ ครับ
นะครับ แต่ว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยนะครับ ไม่สามารถปลูกข้าวแบบนาน้ำขังแบบที่ชาวนาเขาทำได้นะครับ
อืม
บังเอิญเราเข้าไปในกับแปลงนาของเกษตรกรชาวนาที่จังหวัดกาญนะครับในตัวจังหวัดนะฮะเขาทำนาระบบน้ำขัง
ครับ ครับ อืม
เราก็ไปเห็นแปลงนาเขากำลังเกี่ยวข้าวเราก็ไปถามว่า ผมเนี่ยอยากปลูกข้าวกินเอง แต่ผมอยู่ในพื้นที่สูงนะครับ
ครับ
ผมสามารถปลูกข้าวนากินแบบพี่ได้ไหม
ครับ
นะครับ เขาบอกว่าที่เขาปลูกเนี่ยเขาเคยทำแต่นาน้ำขัง
อืม
นะข้าวพันนี้ก็ปลูกที่นาน้ำขังเขาไม่เคยทำแบบ ข้าวไร่ข้าวนาดอนนะครับ
อืม
แต่ว่าเราก็ไปเห็นกอข้าวนะครับ ที่มันขึ้นบนคันนา นะครับก็อยู่อีกส่วนหนึ่งคืออยู่นาน้ำขัง
อืม ครับ
อีกส่วนขึ้นเองบนคันนา
อืม
เราก็นึกจินตนาการ ก็เลยถามเขาว่าไอ้ที่ปลูกบนคันนาเนี่ย ปลูกแล้วมันก็มีรวงเนี่ยมันเป็นยังไงเขาบอกอ๋อไอ้ตรงนั้นมันขึ้นเอง
ครับ อืม
แล้วมันก็มีรวง
ครับ
เราก็นึกจินตนาการ ของเราเองว่า ขนาดไอ้ข้าวที่อยู่ในน้ำก็มีรวง
ครับ
ไอ้ที่ขึ้นบนคันนาก็มีรวง
อืม
แล้วทำไมเราถึงจะไปปลูกข้าวในที่ดอนแบบบ้านเราไม่ได้
อืม
นะครับ เราจินตนาการนึกว่าที่มีรวงคือหนึ่ง
ครับ
เขาปลูกนาปี
ครับ
ได้น้ำฝน
อืม
นะครับ ถ้าเรามาปรับ เรื่องของระบบ นะครับ เรื่องของการปลูกข้าวเนี่ย ให้มีน้ำใช้แบบ ไม่ใช่ต้องน้ำขัง แต่ว่ามีน้ำให้พอตลอดทั้งปีเหมือนฝนตก
ครับ ครับ
นะครับ มันก็น่าจะทำได้ ผมก็เลย
อืม
ขอซื้อข้าวเขา
อืม
มาเพื่อมาทดลองปลูก
ครับ
ในบ้านเราในระบบนาดอนแต่ใช้ระบบสปริงเกอร์เข้าไปช่วย
อืม อืม
นะครับผลปรากฏว่าที่เราทดลองนะครับครั้งแรกก็อยู่พื้นที่อยู่ประมาณเกือบ2งาน
ครับ อืม
นะครับเกือบ2งานก็เราได้ข้าวอยู่ที่250โล
โอ้ถือว่าไม่น้อยเลยนะฮะ1ไร่ใช่ไหมฮะ
สองงานครับ
สองงานเองนะ
สองงาน250โลเนี่ยเป็นข้าวเปลือกแล้วเราก็ย้อนไปถามชาวนาอีกว่า
ครับ
ข้าวที่ผมปลูกเนี่ยคือข้าวหอมมะลิที่เอามานะครับว่า
อืม ครับ
ผมได้250โลเนี่ยปลูกระบบสปริงเกอร์ไม่ใช่นาน้ำขังแบบชาวนา
ครับ
นะครับแต่เป็นข้าวนานี่แหละ
ครับ
ผมคุ้มไหม
อืม
สำหรับข้าวหอมมะลิที่ไปปลูกเขาบอกถ้าว่าเป็นข้าวหอมมะลินะครับไม่ใช่ข้าวแข็ง
ครับ ครับ
นะครับ ถือว่าคุ้มแล้วได้250โลสำหรับข้าวหอมมะลิพื้นที่ส่งงาน
อืม
ผมก็เอาแนวคิดตรงนั้นมาเลยฮะ
อืม
ก็มาขยายพื้นที่ปลูกอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็มาขยายพื้นที่ปลูกเพื่อจะกินเอง
อืม
รุ่นแรกเราปลูกสองงาน
ครับ
ก็กินแต่ไม่ตลอดทั้งปี
อืม
ก็ยังดีกว่าที่เราไปซื้อ ข้าวข้างนอกมากินทั้งปี
อืมครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
เราไม่รู้ที่มาที่ไปของข้าวนั่นเลยรู้จากว่าเราไปซื้อจากโรงสีนี้แต่ไม่รู้ต้นทางที่ข้าวเนี่ยออกมาเลย
อืม ครับ อืม
รู้แต่ต้นทางเป็นเม็ดข้าวสารแล้ว
อืม
แต่พอเรามาทำเองปั๊บเนี่ยเรารู้ต้นทางตั้งแต่เมล็ดพันธุ์
ครับ
นะว่าเราเก็บเมล็ดพันธุ์เอง
ครับ
เวลาปลูกเราก็ทำเอง
อืม
ไม่มีใครที่ไหนนะครับที่ว่าจะเอา สารเคมีเนี่ยใส่เข้าไปเพื่อฆ่าตัวเอง
อืม
นะครับเราก็ทำเองกินเอง
อืมการทำนาแบบนี้ก็คือเหมาะกับการปลูกไว้รับประทานเอง
ถามว่าเหมาะไว้ปลูกการทำเองใช่ครับแล้ว
อืม
สำหรับเหมาะสำหรับเกษตรกรที่สนใจ
อืม
นะครับ อยากจะปลูกข้าวกินเองแต่ว่ายังไม่เคยได้ทดลองทำว่า
ครับ อืม
พื้นที่ตัวเองเนี่ยอยู่ที่ดอน
อืม
นะครับ ไม่มีน้ำขังแต่อยากปลูกกินเองผมก็เลยจะบอกว่า
ครับ อืม
ถ้าท่านมีระบบน้ำให้เขาหน่อยนึง
อืม
นะครับ นาข้าวนาที่ท่านไปซื้อกินที่ท้องตลาด
ครับ
นะครับที่ท่านเห็นว่าเขาปลูกในนาน้ำขังเนี่ยแล้วท่านไปซื้อมากินเนี่ยท่านก็สามารถมาปลูกในบ้านท่านเองได้แต่ว่า
อืม อืมอืม
ผมตอนนี้ที่ผมทดลองนะครับก็คือผมทดลองปลูกนาปี
ครับ
นะครับแต่ใช้ระบบสปริงเกอร์
อืม
คุณก็เอามาปลูกนาปีแต่ใช้ระบบสปริงเกอร์ก็ได้กินเหมือนที่ชาวนาเขาปลูกและเอามาขายคุณนั่นแหละครับ
อืมนี่นะครับเป็นเกร็ดข้อมูลแล้วก็เป็นองค์ความรู้มากมายนะครับไม่จำเป็นนะครับว่าที่นาดอนหรือไม่มีน้ำจะไม่สามารถทำนาได้นี่พิสูจน์ให้แล้วครับว่าสามารถนะครับทำนาได้โดยการใช้น้ำจากสปริงเกอร์
ใช่ครับ
นะครับแหมวิธีการแบบคิดค้น สมกับที่เป็นเกษตรกรดีเด่นจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากติดตามคลิปวิดีโอเกษตรดีๆแบบนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์รักบ้านเกิด .com วันนี้ทางรักบ้านเกิดต้องขอขอบคุณ คุณพี่พัฒพงศ์นะครับที่มาถ่ายทอดความรู้ให้กับทางทีมงานพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ